J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
อ่าสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ ก็กลับมาเจอกันในคาบที่สี่นะคะ อ่า เราเจอกันตั้งแต่คาบแรกไปแล้ว อันนี้เป็นคาบที่สี่แล้วนะคะ ในวิชา Gakken นะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เรียนไปเนอะ ก็คุณครูก็เตรียมการทดลองมานะคะ ชื่อการทดลองในครั้งนี้ชื่อว่าเทียนไขดูดน้ำ อ่าบางคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่เคยได้ทดลองทำนะคะ ก็สามารถวันนี้ถ้าได้เรียนไปแล้ว นักเรียนสามารถไปทำการทดลองได้นะคะ ย้อนหลังได้ เทียนไขดูดน้ำก็คือ เราจะมาดูว่าเทียนไขเนี่ยมันดูดน้ำยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีจาน จานจะต้องเป็นจานที่มีก้นนิดนึง เพราะเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ
อนุบาลสามใหม่เล็กกับบูไปประกวดทำค่ะ
อ๋อเหรอคะ เคยทำแล้วใช่ไหม
สอง
อ่า ก็มีเพื่อนบางคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะมีเทียน อาจจะเป็นเทียนไขหรือเป็นเทียนวันเกิดก็ได้นะคะ มีไฟ อันนี้ต้องใช้ไฟด้วย เพราะฉะนั้นต้องทำไมคะ มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการจุดไฟนิดนึง แล้วก็มีแก้วนะคะ แก้วจะต้องเป็นแก้วที่มีความสูงมากกว่าเทียนนะคะ เพราะเราจะใช้ครอบเทียนลงไป แล้วก็มีน้ำค่ะ น้ำสี อาจจะผสมสีอาหาร สีผสมอาหารก็ได้ ทำไมเราถึงต้องใส่น้ำสี ก็เพราะว่าเราต้องการจะเห็นว่ามันดูดเข้าไปได้จริงๆ เราจะเห็นได้ชัด เพราะมันมีสีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์ที่คุณครูเตรียมมานิดนึงนะคะ อ่า การทดลองในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเทียนไขดูดน้ำนะคะ อุปกรณ์อย่างที่บอกนะคะ มีเทียนไข มีน้ำ อาจจะ
วันนี้เราวาดรูปด้วยใช่ไหมคะ
อาจ อาจจะเป็นน้ำสีนะคะ อ่า แล้วก็มีจานนะคะ จานอย่างที่บอกก็คือ อ่า มีก้นนิดนึง มีแก้วน้ำนะคะ ที่มีความสูงมากกว่าเทียนนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟแช็ก เพราะฉะนั้นการทดลองครั้งนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยจุดไฟให้นะคะ เพราะว่าก็ใช้ไฟแช็กคนเดียวหรือไฟอาจจะอันตรายได้นะคะ ไปดูวิธีการและขั้นตอนนะคะ ในการทดลอง ก็ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องจุดเทียนไขนะคะ ให้เทียนไขเนี่ย วางลงบนจานที่เราเตรียมมาได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราจุดเทียนไขลงวางตรงกลางจานเลยนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำสีที่ครูบอก อาจจะผสมสีอาหารก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในจาน อ่า ยังไม่ต้องสังเกตผลนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทำอะไร หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำจุดเทียนค่ะ จุดเทียน จุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราเป็นการจุดเทียนไขแล้วก็วางลงในจานแล้วนะคะ เทน้ำใส่นะคะ แล้วเราก็นำแก้วน้ำเนี่ยมาครอบลงที่เทียนไขนะคะ ครอบลงไปเลยใน กลางจานเลยที่มีน้ำเนี่ยอยู่นะคะ แล้วก็มีเทียนไขที่จุดอยู่นะคะ ครอบลงไป หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ สังเกตผลการทดลองนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะทำให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องนิดนึงนะคะ อ่า เรามาดูการทดลองนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์อย่างที่บอกจานนะคะคุณครูตั้งเทียนไว้แล้ว แล้วก็จะมีน้ำสีนะคะ น้ำสีอันเนี้ยใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ สีแดง ก็จะมีแก้ว แก้วก็จะต้องทำไม ให้มันมีความสูงมากกว่าเทียนนะคะ แล้วก็มีไฟแช็กนะคะ เอาไว้จุด ขั้นตอนก็คืออย่างที่บอกนะคะ เราจะจุดเทียนนะคะ ลงไป
คุณครูคะผมมีแบบหนึ่งที่มันไม่ต้องเอาไฟเข้าไปใกล้
จุด
ผมมี
อ่า อั่งเปาคะ เราจะต้องไม่พูดแล้วนะคะ เพราะคุณครูกำลังจะทำการทดลองนะคะ อ่า อันนี้คุณครูจุดเทียนแล้วนะคะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วครูจะเทน้ำลงไปนะคะ
อยากเทพเจ้า
คุณครูจะเทน้ำสีลงไป เราก็เทแต่พอดีนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก แค่นี้ก็พอนะคะ อ่า เราเทน้ำสีลงไปแล้ว ทีนี้ทุกคน จับตาดูให้ดีๆนะคะ ว่าเทียนจะดูดน้ำยังไง เราจะเอาแก้วนะคะ ครอบลงไป ครอบลงไปที่เทียนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทุกคนสังเกต
น้ำมันเริ่มขึ้น
อืม ตอนนี้เป็นยังไง น้ำถูกดูดเข้าไปแล้ว น้ำถูกดูดเข้าไปในแก้วแล้วค่ะ เทียนก็ดับไปแล้วด้วย เออ อ่า นี่เห็นชัดเลยนะคะ น้ำมันถูกดูดเข้าไปในแก้วแล้ว เมื่อกี้ใครทำตามครูนะ นิวเยียร์เหรอ นิวเยียร์ถูกดูดเข้าไปไหม พริกใหญ่ พริกใหญ่น้ำดูดเข้าไปไหม น้ำดูดเข้าไปไหม
ดูดน้อยมาก
อ่า ของคุณครูดูดไปเยอะเลยนะคะ จะหมดจานแล้วนะคะ โอ้เทียนอะไรก็ได้เราไม่ต้องเทียนวันเกิดก็ได้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ถูกดูดเข้าไปแล้ว อ่า ทีนี้มีคำถามนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอกลับไปตั้งกล้องแบบเดิมนะคะ อันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่ามันถูกดูดไปได้จริงๆนะคะ เห็นไหม ถูกดูดเข้าไปในแก้วแล้วนะคะ น้ำ โอเค เดี๋ยวคุณครูขอกลับไปตั้งกล้องแบบเดิมนะคะ อ่า เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ได้ดูการทดลองไปแล้วนะคะ ก็สามารถดูดน้ำเข้าไปได้จริงๆ ทีนี้อยากจะถามเด็กๆว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรคะ ทำไมมันถึงดูดเข้าไปได้ เพราะอะไร
อากาศครับ
อากาศ อากาศทำไมพี่ใหญ่
อากาศออกมาจากควันครับ
อะไรนะ มันเกิดจากอะไรนะ อากาศอะไรนะ
คือของหนูอ่ะมันดับไฟมันของหนูอ่ะมันดับแล้วก็ แล้วก็มีควันขึ้นมาพุ่งขึ้นมา แล้วก็ลงไปในน้ำแล้วก็น้ำมันก็ผุดขึ้นมา
อ่า มันเกิดมาจากอะไรอ่ะ มันทำไมมันถึงดูดเข้าไปได้ อากาศ อ่า ทุกคน คนทุกคนคิดว่าในแก้วมีอากาศไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
ในแก้ว ในแก้วก่อนที่เราจะครอบไปอ่ะ มันมีอากาศไหม
มีครับ
มีแต่เมื่อเราครอบเข้าไปแล้ว
ค่ะ
อากาศเป็นยังไง
อากาศอยู่ในนั้น
มันครอบไปแล้วมันเจออะไร มันเจอไฟใช่ไหม ไฟมันมีความร้อน ไฟมันก็ไปทำไม
อากาศมันหายไปครับ
เออ มันก็ไปเผาอากาศจนอากาศมันไม่ อากาศเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา มันก็เลยทำให้อะไรคะ เทียนดับ และอากาศมันก็เริ่มเบาบางลงเรื่อยๆ จนในแก้วอ่ะไม่มีอากาศเหลืออยู่เลย
ผมทำได้ครับ
อ่า ทำทำทำได้นะคะ อ่า ในแก้วเนี่ยก็ไม่มีอากาศเหลืออยู่เลย จนทำให้อากาศภายนอกแก้วอะค่ะ ที่มันมีมากกว่าเนี่ยมันก็เลยมีความดันอากาศมันก็เลยดัน
เอาออกมาร้อนด้วย
น้ำเนี่ย อ่าดันน้ำอ่ะให้เข้าไปในแก้วแทนอากาศที่มันไม่มีแล้วได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสรุปผลการทดลองเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วไปดูสรุปผลการทดลองด้วยนะอ่าเราไปดูวิดีโอนะคะก็เป็นการทดลองที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้นี่แหละอ่าอุปกรณ์มีจานมีแก้วมีเทียนมีไฟแช็กมีน้ำสีนะคะ
จานมาวางตั้ง
อ่าเราทำเหมือนคุณครูเลยเอาจานมาแล้วก็จุดเทียนวางบนจานนะคะ
จากนั้นไฟเทน้ำในถาด
หลังจากนั้นก็เทน้ำลงไปเหมือนกัน
จากนั้นนำแก้วมาครอบ
แล้วก็เอาแก้วไปครอบนะคะ
นะคะว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนั่นไงคะน้ำ
เห็นไหมน้ำก็ถูกดูดเข้าไปในแก้วเหมือนกัน
สาเหตุที่น้ำด้านนอกเข้าไปอยู่ภายในแก้วได้ เพราะเมื่อออกซิเจนที่อยู่ภายในถูกเผาไหม้จนหมด น้ำและออกซิเจนที่อยู่ด้านนอกจะถูกดันเข้าไปแทนที่อากาศที่อยู่ภายในแก้ว จากนั้นพอออกซิเจนหมดเทียนจึงดับ
อ่าเมื่อกี้เลยที่ครูบอกไปนะคะสรุปผลการทดลองก็คือน้ำนะคะที่อยู่ในแก้วเนี่ยไม่ใช่อากาศที่อยู่ในแก้วเนี่ยมันถูกไฟเผาจนมันไม่มีอากาศเหลืออยู่นะคะก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะทำให้เทียนดับและน้ำที่และอากาศที่อยู่นอกแก้วเนี่ยมันก็เลยดันน้ำเข้าไปอยู่ภายในแก้วแทนที่ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือผลสรุปผลการทดลองเกิดจากความดันอากาศนี่แหละที่ภายนอกเนี่ยมันมีมากกว่าภายภายในแก้วแล้วนะคะภายในภายในแก้วไม่มีอากาศเหลือแล้วนะคะอ่าทีนี้เราจะไปสรุปผลการทดลองแล้วก็บันทึกผลการทดลองกันนะคะอ่าเรามาสรุปผลการทดลองนะคะจะเห็นว่าน้ำในจานนะคะถูกดูดเข้าไปอยู่ในแก้วอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะเนื่องจากออกซิเจนในแก้วถูกเผาไหม้จากเทียนนั่นเองทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ความดันอากาศที่อยู่ภายในแก้วลดลงก็คืออากาศไม่มีแล้วในแก้วนะคะความดันอากาศก็ลดลงส่งผลให้ความดันอากาศจากภายนอกแก้วที่มันมีมากกว่าเนี่ยมันดันน้ำเข้ามาอยู่ในแก้วได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสรุปผลการทดลองนะคะเราเด็กๆก็ไปเขียนในอ่าสมุดนะคะวันนี้วันที่สิบสองนะคะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชื่อการทดลองวันนี้นะคะชื่อว่าเทียนไขดูดน้ำนะคะนักเรียนคิดว่าวันนี้เหตุการณ์ที่น่าสนุกหรือการทดลองที่สนุกที่สุดคืออะไรคะ
ตอนที่เราครอบฝาแล้วมันดูด
อ่า ตอนที่ครอบ
ตอนที่เทียน
ครอบแก้วลงไป บนเทียนแล้วน้ำถูกดูดเข้าไปได้ใช่ไหม โอเค
ตอนที่เทียนมันดูดน้ำ
ตอนที่ ครอบแก้วน้ำ ลงไป แล้วเทียนและน้ำถูกดูดเข้าไปในแก้วได้ อ่า นี่เราจะเขียนตามนี้นะคะ ก็คือตอนที่ครอบแก้วน้ำลงไป แล้วน้ำถูกดูดเข้าไปในแก้วได้นะคะ ที่เป็นเช่นนั้นก็มาจากออกซิเจนในแก้วถูกเผาไหม้ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา แล้วทำให้ความดันอากาศที่อยู่ภายในแก้วลดลง ส่งผลให้ความดันอากาศจากภายนอก ดันน้ำเข้ามาอยู่ในแก้วนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนสรุปเสร็จแล้วก็มาวาดรูปนะคะ เป็นการทดลองเมื่อกี้ที่เราได้ดูก็ได้นะคะ อาจะให้เวลาทุกคนนะคะ ได้บันทึกผลการทดลองนะคะ ลงมือเขียนได้เลยค่ะ อ่าขออนุญาตเอาสไลด์ลงก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ทำการทดลองที่มีชื่อว่าอะไรคะมิวสิก
เทียนไขดูดน้ำครับ
เทียนไขดูดน้ำอ่าจุนจ้านมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะจุนจ้าน
มีเทียนไขค่ะ มีแก้ว มีจานค่ะ
แล้วก็มีไฟ
มีไฟแช็กค่ะ
มีน้ำด้วย อืม น้ำนะคะ น้ำสี แล้วขั้นตอนนะคะ เราก็ทำไมคะ ขั้นตอนก็คือใส่ จุดเทียนลงไปบนกลางจานนะคะ แล้วก็เอาน้ำสีใส่ แล้วก็เอาแก้วมาครอบนะคะ แล้วก็สังเกตผลการทดลอง หลังจากที่เราทำการทดลองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไฟ ดูด
ไฟก็ดับ ในไฟในแก้วดับ แล้วทำไมคะ
มันดูดน้ำค่ะ
อ่า น้ำที่อยู่ในจานนะคะ น้ำสีที่อยู่ในจาน ถูกดูดเข้าไปอยู่ในแก้วนะคะ อันนี้ก็คือ การทดลองที่เราที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุมาจากที่เมื่อเราครอบแก้วลงไปแล้วเนี่ย อากาศที่อยู่ในแก้วก็ถูกเผาไหม้จนหมดจนมันไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่ มันก็มีความดันอากาศลดลงนะคะ ก็ทำให้เทียนก็ดับ เพราะฉะนั้นอากาศที่อยู่นอกแก้วเนี่ยก็เลยดันน้ำเข้ามาอยู่ในแก้วได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือผลการทดลองในวันนี้นี่เองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ การทดลองของเรานะคะ ก็เสร็จได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในวิชา Gakken ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ